วัดป่าจิตตาราม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยสตอรี่ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนส้มโอค่ะเพื่อนๆ พาส้มโอมาอ่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนส้มโอนะคะ อยู่ลำกระโดนค่ะ ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ห่างจากบ้านมาก็ ไม่ไกลนะคะ ดกนะคะ ส้มโอนะคะ ขาวแตงกวานะคะเพื่อนๆหวานนะคะ ได้ชิมแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ เจ้าของสวนเอามาให้ชิมนะคะ หวานมากค่ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะส้มโอนะคะ นี่ก็ เกือบจะได้แล้วนะคะนี่ สวยค่ะ บอกแม่ค้าปุ๊บแม่ค้าก็เข้ามาเลยนะคะ รสชาติหวาน เจ้าของสวนเขาก็เลือกตัดไปให้ชิมนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ หวานนะคะ ดกนะคะ ดกจังเลย มีลูกเล็กลูกใหญ่หลายรุ่นนะคะ นี่หลายรุ่นนะคะ อันนี้รุ่นนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ออกนวลๆแล้วนะคะ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่งค่ะ นี่หลายรุ่นนะคะ นี่หลายรุ่นนะคะ รุ่นนี้อีกรุ่นนึงรองลงมานะคะ แล้วก็นี่รองลงมาอีกรุ่นนึงค่ะ ส่วนเขาก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ หญ้าก็ไม่รกนะคะ เพิ่งตัดหญ้านะคะนี่ ส้มโอเยอะเลยค่ะ ก็มีสปริงเกอร์นะคะให้น้ำนะคะ ต้นละ หนึ่งจุดสองจุดนะคะแล้วแต่ ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ทางบนนี้ก็ดกนะคะเพื่อนๆนู้นดกค่ะ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ดกมากๆเลยนะคะฝั่งนี้ก็มีค่ะ ส้มโอนะคะ ดกเกือบทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ลูกใหญ่ลูกใหญ่อยู่ตรงนู้นนะคะ อือหือลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆใหญ่มากๆค่ะ ใกล้แล้วนะคะนี่ใกล้จะได้ไปตลาดแล้วนะคะลูกนี้ ไปทางนี้ก็มี มีแต่ลูกใหญ่ค่ะ สวยค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยละค่ะ สวยงามค่ะสวยงาม มองไปทางไหนก็มีแต่ส้มโอค่ะ เจ้าของสวนก็บอกว่าได้หลายตังค์อยู่นะคะปีปีนึงค่ะ ส้มโอนะคะ มีแต่ส้มโอส้มโอไปตลอดเลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆชมสวนไปเรื่อยๆนะคะ เจ้าของสวนก็พา เดินชมสวนนะคะ
เดินเข้ามาอีกนิดก็มีทุเรียนด้วยค่ะเพื่อนๆ เขาก็ปลูกทุเรียนด้วยนะคะ ทุ- ทุเรียนก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ นู้นนะคะข้างบนนะคะดกนะคะ ที่เห็นก็ดกมากนะคะ นับลูก ไม่ถ้วนเลยนะคะ ว่ากี่ลูกนะคะ อยู่ข้างบนเนาะ เขาก็จะมีดกดกอยู่ สองต้นนี่แหละค่ะ เจ้าของสวนก็บอกว่าปลูก ก่อนเขานะคะ มีสองต้นเนาะ แล้วทีนี้ก็ปลูก อีกนะคะ แต่ก็ยัง ยัง ยังไม่ออกลูก ยังไม่ให้ผลผลิตนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปมาชมโฆษณาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมสวนค่ะ ทุเรียนยังไม่แก่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ